กินแล้วกินแล้ว โอ้โหจริงเลยเว้ย
ฮะ
โอ้
โอ้ป่าร้อยเลยกันนะ
โห ว้าซะจะได้ผมทำช้อนปลา ตีไปเลย โดนลูก
ตายละ
โอ้ยแหงอยู่เลย โอ้ ยายายา โอ้ พี่พี่พายไป
เดี๋ยว
โดนแล้วพี่ โอ้ยใส่ เฮ้ยเฮ้ยโดนแล้ว เฮ้ยปลีมเว้ย เอ้ย เอ้ย โอ้ยดูนี่
ฮะ
โอ้
แก
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้มาพบมาเจอครับผมกับโปรเก่งกันละในวิถีวันหยุด By Aof like นะครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะไปอ่างแม่สารครับหลังจากที่ไม่ได้เข้าไปเมินเลยตั้งแต่ที่เยี่ยป่าข้อขั้นรุดแล้วก็ไม่ได้เข้าไปเลย <laughs> วันนี้เราอยากเข้าไปแอลนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปแอลกัน สภาพอากาศก็ครึ้มๆกลัวฝนตกกันนะตอนนี้ จะเป็นยังไงติดตามชมนะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อ่างเลยแล้วกันครับเส้นทางเขาน่าจะหูกันละทางขึ้นก็ลำบากนิดนึงแน่นอน <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันที่ท่าเรือเลยครับไป โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เรา มาถึงละเดี๋ยวเอาเรือลงกันก่อนนะครับ อันนี้มี รถจอดอยู่นี่ประมาณสองคันแต่ว่าเป็นดำยิงนะฮะ เป็นกลุ่มดำยิงหนึ่งคันแต่ว่าบ่ฮู้แหมคันว่าเป็น มาล่อปลาหรือเปล่า โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเรือลงกันก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในเขื่อนเลยในอ่างเลย ไป เปีย เอ้ยนั่นอย่างเปี้ยไอ้ นี่กันหน้านี่
นั่งรอก่อนอะ นี่เอาผ้ามาด้วยเหรอ
ก็เอาผ้าไว้หลัง
ผ้าไว้ไอ้นั่น
โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับคันเบสนะครับเหยื่อใช้เหยื่อยางนะครับ นี่นะครับ
เอาไว้หางวุบไป
กินแล้วกินแล้ว โอ้โหขึ้นจริงเลยเว้ย
ฮะ
โอ้
ป่าร้อยเลยกันนะ
ว้า จะได้ของช็อตมาลอยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาสายสั้นพี่ ไอ้ยกขึ้นติ้วสายขึ้น มาแล้วครับโอ้เก่งมาแล้วหนึ่งตัว ลุกขึ้นแหละมาหันไง อีเยี่ยมสุดยอดครับ นั่งสะโดใช่ไหมเมื่อกี้ ที่ตัวผมมา
โอ้ ไม่แข็งหรอก
ตีไปเลย โอ้ลูก
ตายละ
โอ้ยหายอยู่เลย โอ้ ยายายา โอ้พี่พี่พายไป
เ
โดนแล้วพี่ โอ้ยใส่ใส่ ฮะ ใส่ฮะละเอาเอาหายอี เดี๋ยว ถอยไปก่อนพี่ถอยไปก่อน พี่ต้อง
แต่ว่าปุ่งโป่งเลย
ฮะ เออเอาเอาเดี๋ยว ขยกข้ามเนี่ย ผมขยกข้ามเนี่ยคนเดียวเลย
ปุ่นกันเลย
อู้ยรุดไปแล้ว แหงป่ะ
แล้วไปกินตะโก้แบบ
เออ สิงเงา รุดไปแล้วท่านผู้ชม ทำไปแล้วพี่ใครอยากไปทางไหนแล้วผม เมื่อกี้ยังติดอยู่นี่
เนี่ยเนี่ย หมู เนี่ยสองสามกรัมเนี่ย เอาพริกไป มาเท ใส่พริกลาบนักเออ เกินเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โซเต้เอ้ย ตัวไหมอ่ะ ทีละกะ โอ้โซขนาดตัวนี้ตัวไปโซเหงาปอเลย ดูหาอีแต่อีหว่าเนี่ย อีไปอีกเงา
เจือนี่น่าเลี้ยง
เอออีกอ่ะ
เจือนี่ต้องเลี้ยงไว้ ทีละอี อี โอ้แหวนตัว เกือบไป
เอ้ย ดีดี
โซกัมโซกัม อันนี้ต้องเลี้ยงเนี่ย
นี่ต้องเลี้ยงไว้เน่สัวขนาดนัก
เพราะแท้มาจากเมืองจีน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโดนแล้ว ปลีมเว้ย วันนี้โปรเกตเป็นพระเอกแล้ว ยังบ่ะ ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอม
อืม คุ้มกากับเยตีลงทุนมาหน่อย
สามแต้มครับ ผมยังไม่โดนสักแต้มครับตอนนี้ครับ ผมมาใส่ทับผมไม่อี้ได้นี่คือว่าโอเคเนาะ แต่ก็ยังบ่ปลอดภัยจากอันนี้เนาะ โชว์หน่อยโชว์หน่อย สุดยอดครับ โอเค ไปลุยต่อท่านผู้ชม มันขึ้นมานะครับ
นะออก
เครื่องมันไป คือเออกำลังได้เครื่องมาเสือพายเอากับมอเตอร์ไซค์
นี่ทำนี่ ทำนี่
เออเฮ้ยมันยังมีกระตอ
เออ
เออ อ่านี่บ่ะ ได้ก็ได้หมดเลย นี่วันหนึ่ง
เออ พลาดบ่อยนะเฮา
แล้วใจตัวน้อยแต่เนี่ย
ที่ไปทางไหนก่อน นี่เหรอ
เดี๋ยวเข้าไป
อ๋อ
อันนี้
มันตึง เขียดเด็ก โอ้ อืม
โอ้ โห
มันแน่เล
เราจะได้มันก็ได้ง่ายๆนะ
ย แน่เลย ได้หินตีนนี่แหละ
เลยต้องรุดพอดีแล้ว นี่ครับผม มาแล้วตัวแรก เอ้ย
อุ่นกันนี่บ่ะ
ก็นี่หายแล้วก็ตีอยู่ในป่ายา
แหมเอ้ย
ขว้างเลยดีนะ
แม่นว่าแม่นว่า แม่นว่า ไม่รู้นี่ฮะ โอ้ แก ไม่แห่นั่นเลย
นะอีกหนึ่งตัวครับผม
เอกมันกินตอนแรงแล้ว
จงไว้หลังนะ โอเคครับท่านผู้ชม มืดแล้วครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บนที่จอดเลยนะครับที่รถจอดเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาถึงฝั่งละมืดพอดีไฟฉายก็ไม่ได้เอามา เดี๋ยวเราดูป่านะครับ
อ่าก็ได้
ได้ปลา ห้าตัวกันนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าตัว ได้ปลาช่อนหนึ่งตัว อันนี้ไอช่อน นี่ ไอโดหนึ่งสองสามสี่ตัว โอเคครับ วันนี้โปรเก่งนี่ <laughs> โปรเก่งเป็นพระเอก แต่ก็โดนพระรองเกือบปีตามเสมอเนอะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมขอเอาเรือขึ้นก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันในรถดีกว่า โอเคนะครับเดี๋ยวเอาเรือขึ้นก่อนนะครับ มืดละไม่ได้เอาไฟฉายมาตัว โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เอารถขึ้นมากันทางบนนี้ละเดี๋ยวจะออกเดินทางกลับบ้านกันแล้วครับ ก็สุดยอดอยู่โปรเก่งนี่ฮอตเลยวะเนี่ย <laughs> ผมนี่กว่าจะได้ป่าพอตอนพอแรงอ่ะโอ้ มันใจอ่ะมันน่าจะพลาดอย่างงี้ โอเคนะครับสำหรับทริปนี้ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวทริปหน้า จะไปที่ไหนกันหรือว่าจะไปจอมมาอย่างเนี้ยอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะปรึกษากันอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันทริปหน้าครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยนะครับท่านผู้ชมเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคครับไปแล้วครับบายสวัสดีครับ